ยินดีต้อนรับสู่ Auto Review สองพันยี่สิบหก ที่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณมาดูรีวิวของ สองพันยี่สิบห้า BYD Ocean M รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่สนใจ ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบรถ อี วี หรือกำลังมองหาทางเลือกใหม่รีวิวนี้จะให้ข้อมูลทุกอย่างที่คุณจำเป็นต้องรู้ เริ่มจากภายนอก BYD Ocean M มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำอนาคตและหรูหรา ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวช่วยเสริมความโดดเด่นของรถ ส่วนกระจังหน้าแบบเรียบง่ายเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้า ที่จับประตูแบบฝังเพิ่มความหรูหราและทันสมัย มีให้เลือกหลายสีเพื่อตอบโจทย์สไตล์ที่แตกต่าง เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย วัสดุภายในคุณภาพสูงผิวสัมผัสนุ่ม และการจัดวางที่ลงตัวหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลางของระบบควบคุม ซึ่งสามารถใช้งานได้ตั้งแต่นำทางไปจนถึงความบันเทิง ระบบซอฟต์แวร์ล่าสุดของ BYD รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน คำสั่งเสียงและ เอ ไอ อัจฉริยะหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถรับรู้สถานะรถได้อย่างง่ายดาย เรื่องพื้นที่ภายใน Ocean M ออกแบบมาให้กว้างขวางที่นั่งทางด้านหน้าและด้านหลังมีพื้นที่ขาและศีรษะเพียงพอ เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ทำให้เหมาะกับการเดินทางระยะไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน หลังคาพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่ง และที่นั่งยังมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดในทุกสภาพอากาศ ด้านขุมพลัง BYD Ocean M ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery ที่มีความปลอดภัยสูงและอายุการใช้งานยาวนาน มอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังช่วยให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่น ขับขี่ในเมืองและทางหลวงได้อย่างคล่องตัว มีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่าง ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับ Regenerative Braking ช่วยเพิ่มระยะทางขับขี่โดยนำพลังงานจากการเบรกกลับมาใช้ใหม่ เรื่องระยะทางและการชาร์จ Ocean M ทำได้ดีเยี่ยมวิ่งได้ระยะทางที่ไกลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีโซลูชันชาร์จไฟที่บ้านเพิ่มความสะดวกให้กับเจ้าของรถ ในด้านความปลอดภัย Ocean M มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มทัศนวิสัยทำให้การจอดและขับขี่ง่ายขึ้น ระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ Over the Air ช่วยให้รถได้รับฟีเจอร์ใหม่อยู่เสมอ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า BYD Ocean M เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความคุ้มค่าไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับใช้งานประจำวันหรือก้าวเข้าสู่โลกของ อี วี รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตาม Auto Review สองพันยี่สิบหก เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารยานยนต์ล่าสุด